เอาจากนี้ไป ก็จะเป็นการตอบคำถาม สำหรับญาติโยมทั้งหลาย ที่ฟังธรรมะ ในขณะนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ญาติโยมที่อยู่ทางบ้าน เขาได้ถามมา โดยคำถามนั้นมีใจความว่า ทำยังไง ถึงเขาจะอยู่กับความว่าง และทำยังไงถึงความว่างจะอยู่กับเขาเนี่ยในชีวิตประจำวันได้ แต่เขาก็ไม่รู้นะว่า เขาถามมาจากจังหวัดใดของประเทศไทย จริงๆแล้ว คำว่าความสุขกับความว่างเนี่ย เป็นหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆคนที่ อาศัยโลกใบนี้อยู่เนี่ย ก็มีความปรารถนากันทุกตัวตน หนึ่งปรารถนาความสุข แต่ยังไม่ได้ถึงซึ่งความว่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ว่างที่มันปราศจากคำว่าราคะ โทสะ และโมหะ ซึ่งธรรมจริงๆนี้เนี่ย ท่านจะแยกประเภทเอาไว้อยู่สองประการด้วยกัน คือประการที่หนึ่ง คำว่าปุถุชน หรือคำว่าทางโลก กับว่าโดยทางธรรม ถ้าบุคคลใด ที่ยังคล้องคาอยู่ทางโลกอยู่ ยังมีกามคุณทั้งห้าอยู่ จะประคับประคองให้จิตใจนั้นเนี่ยมีความสุข และพบความว่างจริงๆนั้นเนี่ย มันแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย หรือถ้าเกิดก็เกิดยากที่สุด เกิดยากที่สุด อะไรเป็นอย่างนั้นเนี่ย เพราะคำว่ากามคุณหรือเมถุนธรรมเนี่ย มันเปรียบเสมือนกับยาแสลง บุคคลผู้ปฏิบัติธรรม แต่ไม่แสลงในหลักธรรม แต่แสลงสำหรับบุคคลผู้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม และก็มีคนจำนวนมาก เขามักจะตั้งเหตุว่า ธรรมเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปออกบวช ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่วัด และไม่จำเป็นที่จะ ต้องเดินออกจากกามเนี่ยออกจากครอบครัวเนี่ย ไม่จำเป็น เพียงแต่แค่ว่าใช้ คือปัญญาพิจารณา แค่นี้ ก็สามารถ มีความสงบได้ มีความสุขได้ และก็ว่างได้ คือในสมัยโบราณเนี่ยนะ บุคคลที่จะเข้าถึงธรรมจริงๆเนี่ย เขาถึงรอบของเขา และบุคคลเหล่านั้นเนี่ย เขามีบุญบารมีกับพระพุทธเจ้า มีบุญบารมีกับพระอรหันต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาได้ฟังธรรม จากพระอรหันต์ และจากปากของพระพุทธเจ้า เลยเป็นเหตุทำให้ปรากฏ คำว่าความสุขก็ดี คำว่าความว่างก็ดีเนี่ยอยู่ในชีวิตของเขา แต่ในขณะเดียวกัน ทั้งความสุขทั้งความว่างเนี่ย มักจะไม่เกิดอยู่กับ วัยที่เต็มไปด้วยความทะยานอยาก มันจะเกิดเฉพาะแต่วัยที่ร่วงโรยแล้วแก่ชราแล้ว หรือไม่ก็เดียงสา บุคคลที่ ยังไม่พึงประสงค์ ที่อยากจะสัมผัสเพศตรงกันข้าม ความสะอาดความบริสุทธิ์ ของจิตใจ ทั้งเด็กและวัยชรานั้นเนี่ย มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ธรรมนั้นเนี่ยจะเกิดเร็วเกิดโดยฉับพลัน แล้วก็เกิดง่ายที่สุด พอมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ย หลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราเฝ้าปฏิบัติเพียรพยายาม ทั้งรักษาศีลทั้งให้ทานทั้งเจริญภาวนาเนี่ย ต่อให้เราเพียรมาดีไงก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ปลีกวิเวก ถ้าเราไม่แยกทาง จากพันธะภาระหรือว่าครอบครัว โอกาสเราจะพบความสุข โอกาสเราจะพบความว่าง มันเป็นไปได้ยาก เพราะ คำว่าความว่างเป็นของอริยบุคคล ทีนี้อริยบุคคลเนี่ย จะอาศัยความว่างเป็นเครื่องอยู่ แล้วถ้าอยู่จริงๆแล้วเนี่ย มันจะอยู่ กับบุคคล ที่พ้นแล้วจากคำว่าฉันทราคะ หรือคำว่ากามคุณทั้งหลาย อันนี้คือหลักของความจริงนี้เนี่ย ท่านได้ว่าเอาไว้อย่างนั้น แต่ในปัจจุบัน เราจะอาศัยความว่าง จากธรรมของพระพุทธเจ้านี้เนี่ย มาใช้กับชีวิตประจำวัน และสามารถยืนอยู่ในโลกใบนี้แต่มีความว่างนั้นเนี่ย เป็นที่อาศัยของจิต อยู่กับจิตนั้นเนี่ย ได้หรือไม่ ท่านมีคำอธิบายไว้อย่างนี้นะว่า หนึ่ง คำว่าทาน กับคำว่าศีล ทานนี้เนี่ย เราจะต้องมันสร้างสม่ำเสมอ แล้วต่อจากนั้นเราก็รักษาศีลห้านี้เนี่ย ให้งดงาม ให้บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา ส่วนภาวนาเนี่ยไม่ค่อยต้อง เพราะเมื่อมันศีลเนี่ยเพราะว่าศีลเนี่ยเมื่อบริสุทธิ์แล้วเนี่ย ใจมันจะเกิดความร่มเย็นใจมันจะไม่ทุรนทุรายใจมันจะไม่เร่าร้อน สองสามอย่างนี้เนี่ยเมื่อใจไม่ทุรนทุราย ใจไม่เร่าร้อน มันก็จะอยู่ในสภาวะกลางๆคือมันจะนิ่งมันจะสงบและมันจะไม่เนื่องด้วย มันจะไม่เนื่องด้วย ไปตามปริยายของมันเอง แต่ ถ้าวันใดและคราใด เราแอบไปยึดถือ อยากจะขายของให้มันได้กำไรมาเลี้ยงครอบครัวเนี่ย สัก1,000สัก10,000ไอ้ความสุข ความว่างเนี่ยความว่างเนี่ย มันจะมาลายหายสิ้นไปเลย เพราะมันจะไปแพ้คำว่า ความโลภและความอยาก ทำอย่างไร เราถึงจะป้องกัน ไม่ให้ความโลภและความอยากนี้เนี่ยมันมาทำลายความว่างได้ ทำอย่างไร หรือเราจะขายของไม่เอากำไรเลยอ่ะมันจะได้ไหม หรือว่าจะเอากำไรนิดเดียวเลยอ่ะได้ไหม ไม่ว่ามากไม่ว่าน้อยมันก็คือความอยากทั้งสิ้น เพราะตัวเจตนาอยากได้นี่แหละมันคือความอยาก มันคือความอยากเขาเรียกว่าอยาก 100% อยากที่เตรียมการมาดีแล้วอยากที่เตรียมงานมาดีแล้วเนี่ยมันเป็นความอยาก ที่มันซ่อนเร้นไปด้วยความไม่บริสุทธิ์ของใจ อยากตัวนี้ แล้วจะทำยังไงอ่ะ ศีลก็บริสุทธิ์แล้วทานเราก็ทำไปแล้ว แต่ปรากฏขึ้นมาว่ามันอยากร่ำอยากรวยอยากมีกำไรอีก เพื่อจะได้เอากำไรนั้นมาเลี้ยงครอบครัว ให้ครอบครัวนี้เนี่ยอยู่อย่างมีความสุขอ่ะแล้วจะทำยังไง ไอ้กำไรก็อยากได้อ่ะ ไอ้ความว่างนี่ก็อยากได้อ่ะอยากจะรักษาเนี่ยแล้วมันจะไปอีท่าไหน ท่านอธิบายเอาไว้อย่างนี้นะว่า คำว่าช้างเนี่ยตัวมันใหญ่หนังมันหนา นะ ช้างน่ะมันใหญ่ตัวมันใหญ่หนังมันหนา ไม่มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยอะไรดอกที่จะไปทำลายมันได้ ยุงก็ไม่สามารถทำลายได้ เหลือบลิ้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปทำลายมันได้ไม่สามารถไปกินเลือดกินเนื้อมันได้อะ แต่ว่าช้างเนี่ยมันก็มีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือหนึ่งตามันใหญ่ แมงหมี่ตัวมันเล็ก แมลงวันเนี่ยตัวมันเล็ก หูมันก็ใหญ่รูหูมันก็กว้าง ไอ้แมลงหมี่ตัวเล็กๆอ่ะ ตัวลิ้นเนี่ยตัวเล็กๆอ่ะ ถ้ามันจะเข้าไปในรูหูช้างเนี่ยเข้าไปในจมูกอ่ะในตาก็ดีอ่ะ คือตัวช้างมันใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยมันคงไม่รู้หรอกว่า มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยเข้าไป พอมันเข้าไปจริงๆหลายๆตัวเนี่ยมันไปอยู่ในรูหูก็ดีในตาก็ดีในจมูกก็ดีเนี่ย มันเกิดการขัดเคือง มันมีความขุ่นมัวเนี่ย ในอารมณ์ของช้าง เลยทำให้ช้างนี้เนี่ยอยู่ไม่นิ่ง เราเคยเห็นไหมว่าช้างตัวมันใหญ่มันยืนเนี่ยมันยืนตรงเป๊กนะแต่มันยืนแบบไม่นิ่งนะ หูมันจะพึบพับพึบพับงวงมันจะยึกยักยึกยัก ขาของมันก็จะเต้นไปเต้นมา นั่นคือลักษณะของมันว่า ลักษณะของช้างคือมันรำคาญสัตว์เล็กสัตว์น้อย และไอสัตว์เหล่านี้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะไปเจาะหนังช้างเนี่ยเพื่อดื่มเลือดได้ แต่มันไป ทำลายปรสิต ที่มันเกิดจากเชื้อราเนี่ยที่อยู่ในตัวช้างเนี่ย มันทำให้ช้างเกิดความขุ่นเคืองได้ อันนี้ก็คือลักษณะของคำว่า ทานกับคำว่าศีล ถ้าตราบใดมันมีความสมบูรณ์อยู่แล้ว อันนี้พบความสุข พบความว่างแน่นอน แต่ครอบครัว ที่มันยังต้องดิ้นรนทำมาหากินอยู่ เงินยังไม่มีฝากธนาคารเป็นชิ้นเป็นกอบเป็นอันเนี่ยอย่างน้อยๆแหละ ของเก่าถ้าไม่หามาเพิ่มยังไงมันก็หมด แต่ถ้ามันหมดจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ทุกข์พอทุกข์แล้วมันก็ต้องหาของใหม่มาเพิ่มต่อ เราจะทำการค้าขายเพื่อไม่เอากำไรมันก็เป็นไปไม่ได้ คำว่า กำไรเนี่ย คำว่ากำไรเนี่ย ที่มันเกิดจากการ จะดูแลเนี่ย ครอบครัวนี่แหละ นี่แหละมันเป็นตัวทำลาย ความว่างความสุข ความบริสุทธิ์ไป อุปมาเหมือนกับช้างเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะไปทำลายช้างได้เท่ากับตัวแมลงหมี่แมลงวันตัวริ้นเนี่ย เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าส่วนประกอบของช้างเนี่ย มันใหญ่เกินกว่าที่ช้างจะไปป้องกันตัวมันได้ ถ้าสมมุติว่าจมูกของช้างเนี่ยมันใหญ่เท่ามันเล็กเท่ารูเข็มไอ้นี้แมลงหมี่ก็เข้าไม่ได้ ใบหูช้างเนี่ย มันเล็กเนี่ยเท่ารูเข็มแมลงหมี่ก็ไม่สามารถจะไปชอนชายมันได้ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น ใบหูของมันรูมันก็กว้าง จมูกมันก็ใหญ่ ตามันเถอะก็ใหญ่ เป็น ช่องว่างที่ทำให้สัตว์เล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ย ทำลายทำให้ช้างนั้นเนี่ยไม่สบอารมณ์ได้ง่ายๆอุปมาในลักษณะเช่นนี้ คำว่าทานคำว่าศีลก็เช่นเดียวกัน ถ้าบุคคลที่ถาม มีโภคทรัพย์สมบัติ มากพอสมควรและพอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ทั้งชีวิต โดยที่ว่าไม่ทำกำไร บุคคลผู้นั้น จะมีความสุข และมีความว่างอย่างต่อเนื่อง ใจ สามารถปลีกตัวออกมาบำเพ็ญ โดยไม่ขัดต่อหลัก ธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้ท่านมีคำอธิบายเอาไว้อย่างนี้ อันนี้จบไปแล้ว